ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมตรวจน้ำรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
โย วิวัญจันตุสัพพะโร
โค วินัส
สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวันทนาสิลิสนิ
จังวุ
ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัน
ทัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคนทากินาทินา
สังฆา
หิสุปฏิทิตาทิการัตตังหิตายาสถานาโส อุปกาปฏิโส ยาติธรรมโม จะอายังนิทัสสิโต เปตานะปุชาจากตาอุลาราภารัญจะภิกขุ นามานุปฏินังตุมเห หิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อายุวัตโก ธนวัตโก สิริวัตโก ยสวัตโก ภรวัตโก วันวัตโก สุขวัตโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโส กาสัตตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาภิวินาสันตุจเตสสะชยสิทธิทานังลาภังโส ทิภคยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุธิจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุทิ ภาวันตุเต